เดือด ทนายอนันต์ชัยฟ้องแพรรี่หมิ่นประมาทโพสต์ติงพระ อีกฝั่งลั่นเดี๋ยวเจอกัน ทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม เดินทางมาที่ศาลอาญา เพื่อยื่นฟ้องนายไพรวรรณวรรณบุตร หรือแพรรี่กับพวกอีก2คน ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดยเปิดเผยว่าตนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับแพรรี่มาก่อน เหตุการณ์นี้เริ่มจากที่แพรรี่โพสต์ข้อความว่า สอนทำไปด้วย สูบบุหรี่ไปด้วย ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นของเสพติดให้โทษ เอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัณหาคะ ลูกศิษย์นี่พักเถอะค่ะ ไม่งั้นจะจัดชุดใหญ่ให้อีกนะคะ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งโพสต์นั้นแพรรี่ได้พาดพิงถึงหลวงตาสินทรัพย์จรณธโม เจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ โดยโพสต์นั้นทำให้มีเหล่าแฟนคลับของแพรรี่หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น พูดจาถักถาง ดูหมิ่นลูกศิษย์ของหลวงตาสินทรัพย์เป็นจำนวนมาก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เพราะใจความสำคัญที่ทำให้ตนต้องมาฟ้องเนื่องจากมีแฟนคลับของแพรรี่2คน พาดพิงมาถึงตน ประมาณว่า หลวงตาสินทรัพย์ บริจาคเงินให้มูลนิธิทนายกองทัพธรรม 1 ล้านบาท และขอให้ทนายอนันต์ชัย ปิดปากไม่ออกมาแฉหลวงตาสินทรัพย์ ซึ่งตนปฏิเสธหลายครั้งแล้วว่าไม่เป็นความจริง นั่นทำให้มีหลายคนเข้าใจผิด คิดว่ามูลนิธิรับเงินมา จนทำให้มูลนิธิเสียหาย เป็นการดูถูกดูแคลนมูลนิธิ ส่วนกรณีที่ทนายเดชาอาจยื่นมือมาช่วยว่าความให้แพรรี่ ทนายอนันต์ชัยเปิดเผยว่า อยู่คนละระดับ ทนายเดชาเคยว่าความชนะตนสักครั้งไหม และจะส่งทนายความฝึกหัดในมูลนิธิไปต่อสู้แทนตน ซึ่งศาลมีคำสั่งนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 21 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ล่าสุดแพรรี่ไพวันได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า กูอ่านคำฟ้องมึงแล้วกูขำมากนะคะ บอกตรงๆ ดีค่ะ กูจะได้ไปพูดยืนยันข้อเท็จจริงอีกครั้ง ว่าการสูบบุหรี่ของพระในวัดเนี่ย มันทั้งผิดกฎหมาย และไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของชาวบ้านค่ะ แล้วเขียนคำฟ้องก็มาเขียนให้มันดีๆหน่อยนะคะ มาเที่ยวกล่าวหาว่ากูมีเจตนาให้คนอื่นหมิ่นประมาทมึง ทั้งๆที่กูแสดงความคิดเห็นเรื่องอื่น อันไม่เกี่ยวข้องกับมึงเลย แถมเรื่องที่พูดเป็นการวิจารณ์โดยธรรม ซึ่งพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของพระ แบบนี้ก็เป็นการใส่ความกูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ถึงกูจะไม่ได้กระดูกเหล็ก แต่กูมีตาลปัตรเหล็ก มึงไม่รู้หรือคะ